สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขากลัวจะเสียคุณไปบ้างหรือเปล่า โอ้ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มีนกรกฎ พิจิก เอ่อ กัน พฤษภ กุม ลักษณะเป็นคนอมทุกข์ เหมือนจะมีความร่าเริงสดใส นะ แต่แต่มีความอมทุกข์มากๆเลยนะคนเนี้ย อืม เขาเป็นคนข้อดีนะ เวลาอารมณ์ดีอ่ะจะเป็นคนแบบ น่ารักขี้เล่นขี้อ้อน เอาใจเก่ง แต่งตัวเก่ง มีความคิดสร้างสรรค์ อันนี้พื้นฐานของเขานะ เป็นคนแบบ เอ่อ มีความคิดสร้างสรรค์ อาจจะเก่งในเรื่องของงานศิลป์ งานอาร์ตอะไรอย่างเงี้ย ชอบศิลปะ หรือชอบแฟชั่นนะคะ มี มีความแบบเป็นตัวของตัวเอง เอ่อ ชอบอะไรที่ทันสมัย อืม มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว แต่ข้อเสียของคนคนนี้คือเป็นคนที่อมทุกข์ ถ้าเกิดแบบมีเรื่องอะไร เอ่อ เศร้าๆ หรือร้ายแรงเกิดขึ้นในชีวิตอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะ เก็บ ไม่ ไม่ ไม่ปล่อยวางอะ เก็บเอาไปคิด เก็บเอาไปเครียด ต่อให้เรื่องมันผ่านไปแล้วก็จะยังแบบจำฝังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็ชอบ ชอบ ชอบคิดแต่เรื่องที่เป็นทุกข์อะ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม <laughs> แต่ว่ามันเป็นพื้นฐานของเขาเนาะ มันเป็น มันเป็น เหมือนแบบ สิ่งที่ติดตัวเขามา แทนที่ไอ้เรื่องราวดีๆในชีวิตมันก็มี แทนที่จะคิดแต่เรื่องดีๆให้จิตใจสบายปลอดโปร่ง ก็มักจะ คิดแต่เรื่องคิดเครียด คิดแต่เรื่องเศร้าๆ เศร้าหมอง แล้วก็มักจะมอง มองชีวิตตัวเองอะ ว่าแบบ มีแต่เรื่องแย่ๆ มีแต่เรื่องลบๆ ทั้งๆที่เรื่องดีๆมันก็มี แต่ แต่ก็ไม่มองไง ก็มองข้ามไปไง เออ และอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วย หรือคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยประมาณว่าทำบุญไม่ขึ้น ช่วยเหลือใครมันก็ ไม่ได้ไม่ได้ดีอ่ะ อืม มีแต่คนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเขา แต่ว่าไม่ได้มีใครจริงใจ หรือบางทีก็มักจะเดือดร้อนเพราะคนใกล้ตัว เพราะคนที่ไว้ใจ เอาความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้แบบนี้นะคะ ก็ถามว่าน่าสงสารไหมก็น่าสงสารในส่วนหนึ่งนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็เพราะเขาตัวเขาเองอะที่ที่ไม่ปล่อยวาง คือถ้ามันมันปล่อยวางได้ มันก็จะมีความสุขกว่านี้อะแต่ว่าเขา นะ ก็เข้าใจแหละว่าไอ้เรื่องของความคิดความรู้สึกมันมันบังคับไม่ได้ บางทีมันก็เกิดขึ้นเองในหัว <laughs> อ่ะโอเค ทีนี้อันนี้เป็นลักษณะเขานะ ขอดูหน่อยว่าแล้วถ้า เขาเสียคุณไปอ่ะ เออเขากลัวจะเสียคุณไปไหม คนคนนี้ เขามีความกลัวที่จะเสียคุณไปไหม อืม มาก มากๆเลยด้วย กลัว แล้วก็ แค่คิดก็เจ็บแล้ว แค่คิดก็เจ็บปวดเสียใจ รู้สึกแย่ รู้สึกหม่นหมอง รู้สึกอึดอัด คือเขาค่อนข้างหึงค่อนข้างหวงคุณมากๆเลยนะ อันนี้ไม่รู้ว่าคุณจะรู้หรือเปล่า แต่เนี่ย ถ้าดูจากไพ่อะ เขากลัวจะเสียคุณไปมากๆ กอดเก็บเอาไว้เลยนะคะ ไม่ให้ไป เพราะแค่คิด ก็เจ็บปวดแล้ว แค่คิดก็เสียใจแล้ว ถ้าคุณจะไปจริงๆอะ ถ้าสมมติคุณจะไปจริงๆอะ เขาจะเป็นยังไงหรอ อุ้ย อืม เข้าใจ ถ้าคุณจะไปจริงๆนะ เขาจะนิ่ง ก็อย่างที่บอกไปว่า เอ่อ เขาเป็นคนอมทุกข์ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นแค่ความรู้สึกในใจเขาที่แบบไม่อยากให้คุณไป กลัวจะเสียคุณไปมากๆในใจเขาอะ แต่พฤติกรรมการกระทำถามว่าเขาจะทำอะไรไหม ไม่ เขาจะดูชิลมากเลย เขาจะดูเหมือนแบบ เออ โอเค ตามใจเข้าอกเข้าใจ ทำใจได้ ชิลๆ ตามใจเธอแล้วกัน ฉันอยู่ได้ ฉันโอเค อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าในใจอะโอเคไหม ไม่ ไม่เลย อืม เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าสมมุติคุณมีปัญหากับคนคนนี้ และคุณเลือกวิธีที่จะ งอน เออ ถ้า ถ้าคุณงอนหรือน้อยใจ แล้วคุณเลือกวิธีที่จะเงียบหายไป ระวังนะ เขาไม่ตามนะ เขาไม่ตาม แต่ถามว่าเขาเจ็บไหม เขาเสียใจไหม เสียใจ เจ็บปวด แต่เขาจะไม่ทำอะไร ถ้าคุณอยากไป เขาปล่อยคุณไป ต่อให้คุณไม่อยากไปจริงก็เถอะ อืม หรือถ้าคุณงอนเขาแล้วคุณ คุณบอกเลิกเขา อ่า ประชดด้วยการบอกเลิก เขาจะปล่อยคุณไปนะ เขาจะเข้าใจว่าคุณอยากเลิกกับเขาจริงๆนะ แล้วไม่รั้งด้วย แต่เสียใจ เออ แต่คุณจะได้เห็นความเสียใจของเขาไหม คุณไม่ได้เห็นหรอก เพราะเขาจะเก็บ ไปเสียใจ เก็บความเจ็บปวดอยู่คนเดียว คุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย เขาเจ็บปวดขนาดนี้ เขากลัวจะเสียคุณไปขนาดนี้ เพราะฉะนั้นฉันเป็นต่อ ไม่จ้ะ ไม่เลย วิธีนี้ใช้กับคนคนนี้ไม่ได้บอกแล้วนะ เออ หรือถ้าคุณคิดจะบอกว่า ตีตัวออกห่าง หายไปจากเขา คือถ้าจะไปจริงๆ โอเค ได้ ถ้าคิดแบบอยากจบจริงๆ อยากไปจริงๆอ่ะ ได้ และถ้าอยากรู้ว่าเขาจะเจ็บปวดบ้างไหม เขาจะเสียใจบ้างไหม เจ็บแน่ เสียใจแน่ มากๆด้วย แต่ถ้าคาดหวังให้เขา take action ทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะรั้งคุณเอาไว้ รักษาคุณเอาไว้ ไม่เลย เขาไม่ทำ เพราะนั่นคือนิสัยของเขา คือตัวตนของเขา เราบอกตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเขาเป็นคนอมทุกข์ เขาก็จะยอมอมทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ อืม นั่นน่ะปัญหาของเขา <laughs> ฉะนั้นคบกับคนคนนี้คุณต้องทำยังไงอ่ะ คุณต้องเปิดเผยจริงใจ คือถ้า ถ้าคุณยังอยากไปต่อกับเขา คุณต้องคุย คุณต้องเคลียร์กับเขานะคะ ไม่ ไม่ใช่แบบว่าประชดประชัน หรืองอแง งอน เงียบหายเพื่อรอให้เขามาง้อ ใช้ไม่ได้ผลกับคนคนนี้ มีวิธีเดียวคือต้องคุยกับเขา แบบ แบบเปิดใจอ่ะ คุยกันแบบตรงๆ เพื่อเคลียร์ให้มันจบ อืม แต่ถ้าโอเค ไม่ได้อยากที่จะไปต่อ คุณเบื่อแล้ว คุณพอแค่นี้แล้ว คุณไม่อยากทนกับคนคนนี้แล้ว อ่ะ จะบอกเลยว่าจบง่าย จบง่าย มันก็คุยกันตรงๆก็ได้ บอกเขาตรงๆก็ได้ว่าโอเคอยากจบแล้วก็ไปได้ หรือแม้แต่เลือกที่จะหายไปเงียบๆ หายไปเฉยๆอย่างเงี้ย ไม่คุยไม่ติดต่อสักพักเขาก็จะรู้ตัวละ เขาก็ปล่อยคุณไป อืม <sighs> เพราะฉะนั้นถ้าใครทะเลาะกันอยู่ตอนนี้นะคะ งอนกันอยู่ตอนนี้เนี่ย ถ้าคุณรอให้เขามาง้ออะ ยาก ไม่ต้องคืนดีกันละ อืม ความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างคุณกับเขาอะเอาจริงๆมันสามารถที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคง ยืนยาวได้ สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันต้อง พยายามประคับประคองอะอีกอย่างหนึ่งอะอย่างที่บอกเลยนะปัญหาคือถ้ามีอะไรอะให้เคลียร์ให้พูดไม่อย่างนั้นอะมันจะกลายเป็น หอกข้างแคร่ อืม คือมันพร้อมที่จะแว้งกัดคุณพร้อมที่จะทำร้ายทำลายคุณได้ตลอดถ้าคุณกับเขาอ่ะเก็บเอาไว้ในใจคือฝั่งคุณไม่รู้นะแต่ฝั่งเขาเก็บแน่เพราะเขาเป็นคนอมทุกข์อย่างที่บอก เขาจะไม่พูดไม่ไม่เปิดเผยอะไรมากหรอกนอกจากคุณจะชวนเขาคุยนอกจากคุณจะพยายามเปิดปากเขาหรือขอคุยขอเคลียร์กับเขานะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรต้องเคลียร์เท่านั้นแต่ถ้าแบบต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเฉยแล้วแบบ ยิ่งยิ่งงอนยิ่งแบบว่าไม่คุยอย่างเงี้ย จบแน่ได้จบแน่ ถามว่าโอกาสที่มันจะแบบว่าได้ลงเอยได้สำเร็จในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีไหมมีมันมีนะคะแต่ว่าอ่ะก็เหมือนเทียนเล่มเนี้ย มันมีแสงสว่างนะแต่ว่ามันก็น้อยนะ <laughs> แสงสว่างมันมีแต่มันก็น้อยแล้วมันก็เทียนอะมันดับง่าย อืม ดังนั้น โอกาสมันมีแต่คุณก็ต้องรักษาคุณก็ต้องพยายามประคับประคองดูแลมันอย่างดีอะไรที่มันคาราคาซังไปเคลียร์ไปจัดการนะคะ ไม่อย่างนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งคุณกับเขามันก็ทนไม่ได้อะ ไม่ใครก็ใครที่จะทนไม่ได้ โอเคประมาณนี้นะจบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ